สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มารีวิวงานผลิตตู้คอนเทนเนอร์นะฮะให้เบิ่งกันสักหน่อยนะครับตตอนนี้ ทีมงานช่างก็ได้ ล็อกนะประตูตู้คอนเทนเนอร์แล้วลูกค้าบอกให้ยื่นนะครับ นี่นี่ดูดูดูช่างจ่อยดูช่างจ่อยนะฮะ หาเรื่องหาเรื่องแขนหักนะหาเรื่องแขนหักแล้วนะ อ่ารู้เรื่องนะรู้เรื่องนะนะครับนะนะอ่า ด้านบนจะทำ terrace นะฮะจะทำระเบียง ทำบันไดขึ้นแล้วก็ ทำที่นั่งชิลนะครับตอนนี้ ด้านหน้าก็ เรียบร้อยแล้วนะนี่คือด้านหน้านะครับนะ ด้านหน้าก็มีกระจกนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น ที่ขายของนะจะเป็น ที่ขายอาหารอีสานนะครับ ส่งอาหารนะครับ ส่งอาหารมาด้านหน้านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเดี๋ยวจะให้ลูกค้ามานั่งชิล นะครับ นี่ลูกค้าเพิ่น ไอเดียดีนะครับถือว่าไอเดียดีนะคิด คิดดีนะฮะเช่าที่ทำธุรกิจนะครับแต่ไม่ปลูกสร้างนะปลูกสร้างอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับนะ ถูกกว่าอาจจะสัก หกเจ็ดหมื่นนี้น่าจะจบแล้วนะ แต่เวลาหมดสัญญา เวลา ที่ต่อสัญญาไม่ได้นะฮะ คือคุณได้แค่เศษเหล็กนะครับ จากงบเจ็ดแปดหมื่นนะแต่ตัวนี้งบหลักแสน นะ แต่ลูกค้าได้ของคืนทั้งหมดนะ อ่าฝากไว้ให้เป็นทางเลือกคนที่เช่าที่ทำธุรกิจนะหลังนี้จะเป็นร้าน อาหารอีสานแล้วกันนะครับ จะกั้นเป็นห้องนะฝั่งนี้จะเป็นโซนครัวนะลาบส้มตำนะครับหรือว่าตำบักหุ่ง <laughs> ลาบก้อยซอยแสนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้จะให้ช่างเขาทำบันไดทางขึ้นฝั่งนี้แล้วก็ทำระเบียง ผมคิดว่าน่าจะเสร็จนะเพราะว่าช่างฝีมืออยู่ นะครับถ้าใครอยากสนใจนะฮะเข้ามาดูผลงานได้ก่อนนะครับผลงานว่า ขั้นตอนการทำงานมีอะไรจากไหนไปใสนะครับ เขาทำกันยังไงนะเขาเชื่อม เต็มไหมเขาเชื่อมดีไหมนะครับ ผมแนะนำให้มาดูก่อนนะ ของเราแบบ นี่แหละเหมือนที่ผมบอกผมจะอัปเดตงานรีวิวงานให้เกือบทุกขั้นตอนนะครับเมื่อวานก็ ตัดเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมนะครับเนาะ ให้ดูไกลๆนะฮะเนี่ยเราเชื่อมเสร็จนะ อ่าตรงนี้ก็จะ เป็นเชื่อมเป็นจุดนะจุดจุดประมาณสิบเซนสิบสองเซนนะครับแล้วแต่นะครับระยะนะ ถ้าช่างเขานั่นก็ทีๆหน่อยนะครับเนาะ เอาดูด้วย นะครับ นะ ผู้ใดสนใจนะครับ งานตู้คอนเทนเนอร์น็อกดาวน์นะครับติดต่อสอบถามได้นะ ผมรับผลิตหลังเล็กจนเป็น บ้านหลังใหญ่สองชั้นสามชั้นเลยนะ หรือว่าเป็นร้านหมูกระทะหลังใหญ่ๆสองสามชั้นนะฮะ นะครับ ช่าง พนักงานใหม่นะพอตอนนี้ผมเร่งงานนะก็เอาพนักงานมาเพิ่ม อีกหนึ่งศพ นะฮะ นะ ภายในนะครับโล่งๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกั้นห้อง โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ติดต่อสอบถาม งานนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง นะครับเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะฮะแอดไลน์ไว้ สอบถามขั้นตอนไหนที่สงสัยข้องใจนะฮะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับไม่คิดตังค์นะฮะ ลานผลิตก็อยู่ที่พัทยานะฮะอยู่ติดถนนสามหกฝั่งขาเข้าระยองนะครับ รถแล่นเลยลายลายอยู่นะครับติดถนนเนาะ ถ้ามาจากระยองนะให้สังเกตป้ายนี้นะ ถ้ามาจากฝั่งระยองครับให้สังเกตป้ายนี้นะครับผม นะ ถ้ามาจากกรุงเทพก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นป้ายสยามคันทรีคลับนะครับผมอยู่ตรงข้ามนะครับผม อ่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ